อายก็ยอม อุ๊บ วิริยะ ตัดใจขายทองเกือบ 40 บาท ประทังชีวิตที่ไร้งาน เรียกได้ว่าโควิด-19 ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อทุกคนจริงๆ หลายคนต้องตกงานบ้างก็โดนลดเงิน บางคนแม้แต่เงินกินข้าวก็จะไม่มี เช่นเดียวกับนักปั้นมือทองอย่างอุ๊บวิริยะ ที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบ เพราะไร้งานกว่า 7 เดือนแล้ว ทำให้รายได้ไม่มี ทำให้ล่าสุด ต้องตัดใจขายทองที่เคยใส่มานานเกือบ 30 ปี พร้อมเผยความในใจ ว่าทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายเราก็หาใหม่ได้ครับ ขายไปเกือบ 40 บาท จะหมดตัวแล้วครับ เหลือทองติดตัวแค่ 5 บาทเอง เหตุผลที่ขาย 1. เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ยามนี้คนตกงานโจรชุกชุม ขนาดกลางวันแสกๆ หน้าเดอะมอลล์บางกะปิ ผู้ชายวัยกลางคนยังโดนจี้เลย 2. ทองขึ้นราคา ตอนซื้อมาแค่บาทละ 19,000 ตอนนี้ขายได้ถึง 25,000 บาท กำไรเยอะ 3. เป็นค่าอาหารน้องแมวน้องหมาจรจัดและตัวเอง 4. ไม่ได้ทำงานมา 6-7 เดือน กินแต่เงินเก่าอย่างเดียวครับ ตอนแรกก็รู้สึกใจหาย เคยใส่มาเกือบ 30 ปี มันจะโล่งๆคอครับ เดินไม่มั่นใจ แล้วก็อายร้านทองด้วย แต่คิดดูใครๆก็ขายกัน ทองก็เป็นของเรา เลยมันหน้ามันโหนกเดินเข้าไปขาย ซึ่งตอนนี้ชินแล้ว ก็สบายใจด้วยไปไหนมาไหน ไม่ต้องพะวง และหลายๆคนก็ดีใจด้วยไม่อยากให้ใส่ เพราะเป็นห่วงพี่อุ๊บกันครับ นั่นเองล่ะค่ะ